สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ในเกม Forza Horizon 4 นั่นเอง วันนี้ไม่ได้มานำเสนอรถ drift แต่มานำเสนอเส้นทาง drift แล้วกันเนาะเพราะว่าปกติจะเห็นแต่ว่าผมไป drift สนาม map Fortune Island ใช่ไหมส่วน map ปกติเนี่ยก็จะ drift อยู่ตรงบนตัว H ซึ่งมันก็อาจจะเล็กนิดนึงสั้นไปหน่อย แต่ว่า มารอบนี้ครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าสนามนี้เส้นทางนี้ผมไม่ได้เป็นคนเจอคนแรกเป็น คุณเอกนะครับ คุณเอกที่เขามักจะมาเล่น Forza อยู่กับพวกเรานะฮะเขาเป็นคนขีด route เส้น mark นี้เส้นนี้ให้นะครับ เส้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดู เส้นนี้เดี๋ยวนะ เส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่ว่าอยู่รอบเขาข้างๆเมืองลอนดอนนะฮะ นี่ครับมันก็คือเส้นนี้จะเห็นได้ว่าวิ่งมาเรื่อยๆตามทางมาเลยนะครับเลยจุดที่ผมอยู่มาปุ๊บ แล้วก็วิ่งตรงมา พอสุดมาถึงตรงสามแยกนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาปุ๊บจะวนกลับมาครับวนวิ่งเลาะเขามาเรื่อยๆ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 ก็วิ่งมาเรื่อยๆครับตามเส้นสีขาวนะฮะ แล้วก็จนมาจนถึงตรงนี้ครับนี่ แล้วเรามาเจอสามแยกแรกตรงนี้นะครับ เราให้ทำการเลี้ยวขวานะครับมันจะวนกลับมาเส้นด้านใน ก็คือวนกลับมาเส้นนี้นะฮะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปึ๊บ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 แล้วก็จะมีขึ้นเขานิดนึงลงเขาหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็จะมีวิ่งเลาะเขา ตามเส้นสีขาวเนาะเนี่ยวิ่งเลาะเขามาตรงนี้ พอวิ่งมาจนถึงตรงนี้ปุ๊บเจอสี่แยกให้เราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาปุ๊บจะเข้ามาเส้นด้านในแล้วเราก็วิ่งเส้นขาวตามมาเรื่อยๆครับ จนมาเจอเส้นนี้ครับมันก็จะวนกลับมาที่เดิมนะ มันจะเป็นการวนรอบเขาอ่ะง่ายๆรอบเขารอบภูเขานี้นะฮะ คือจะสังเกตได้ว่าโค้งมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ บางจุดจะมีพวก speed zone drift zone อะไรพวกนี้นะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเราขับไม่ชนรถ NPC เนาะ คือรถ NPC ถ้าอยู่ในโซนพวกนี้มันจะเป็นโปร่งแสงนะครับหรือโปร่งใส คือไม่สามารถทำอะไรกับมันได้และเราก็ไม่สามารถชนมันได้แล้วมันก็ไม่สามารถชนเราได้นะฮะ ไป เดี๋ยวผมจะวันนี้ในวันนี้ผมโอ้ยแดดหมดอีกแล้ว งั้น <coughs> เดี๋ยวเราจะวิ่งกลางคืนหนึ่งรอบกลางวันหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเพื่อให้ดูทิวทัศน์เนาะ ไป คันนี้ก็คือเป็นแลมโบนะครับที่ผมได้นำเสนอไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะตอนนี้ผมก็คิดว่าเริ่มคล่องกับมันแล้วแต่ก็ยังไม่ 100% นะครับ มา ก็วิ่งมาตรงนี้เจอโค้งปุ๊บดึงเบรกมือเชนเกียร์ลงเติมคันเร่งใส่เกียร์ขึ้น เหยียบคันเร่งให้มิด นี่ครับตรงนี้อย่างตรงนี้เป็นโซน speed zone นะครับตรงนี้เราก็จะไม่ชนรถ NPC เนาะ แล้วก็ พยายาม drift ไปเนาะหัก drift ไปเพราะว่าตรงนี้มันมีโค้งเยอะนะครับ ตรงนี้ speed zone หมดแล้ว
You have arrived at your destination.
ตรงนี้พอผ่านตัว S ปุ๊บจะเจอสามแยก สามแยกนี้เลี้ยวขวานะครับ ดึงโอเค แล้วค่อยปาดออกมาครับ แล้วเราก็จะวิ่งตามเส้นทางไปครับ เฮ้ยอุ้ยเฉียวกระจกข้างยังอยู่ นี่ครับพอลุยน้ำผ่านมาปุ๊บ ก็จะขึ้นมาครับ แล้วก็จะมาเจอตรงทางรถไฟนะครับ เราก็วิ่งมาเลยครับเลี้ยวดิฟไปเลยครับสาดโค้งเข้ามาฮะ แต่ปุ๊บซัดไปเลยครับเกียร์5ใส่เข้าไปครับ รถเบรกหน่อยเชนเกียร์4ดึงเบรกมือปืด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 โอเคครับสวยงามใส่ปุ๊บใส่เกียร์5พอมาถึงตรงนี้ครับเลี้ยวโค้งครับเลี้ยวโค้งเชนเกียร์4นิดนึง ดึงเบรกมือ โอเคครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะวิ่งเลาะเขาไปเรื่อยๆนะครับ เว้ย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  ตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยวนะครับวิ่งตามทางสีขาวไปเลยครับ มีรถอยู่วงในเราก็เลี้ยวออกวงนอกนะครับมีรถอยู่วงนอกเราก็เลี้ยวเข้าวงในนะ อย่างตรงนี้ เกือบเฉียดไปนิดเดียว สวยงาม เฉียดตูดไปหน่อยเดียว มาเลยมาเลย เราวิ่งรอบเขาไปเลยครับค่อยๆเลาะไปนะฮะ <coughs> พอตรงนี้เราก็วิ่งไปตามทางครับอุ้ยแรงเกิน โอเคโอเค เฮ้ยโอ้หมุนนะครับ เครื่องดับด้วย เอาไม่เป็นไรตรงนี้สามแยกเมื่อกี้เลี้ยวขวามานะครับพอเลี้ยวขวามาปุ๊บจะมาเจอเส้นนี้ครับเราก็จะวิ่งเลาะสันเขามานะครับ พอ สันเขานี้ปุ๊บ ดิฟมาดิฟมาดิฟมาทีนี้มันจะพาวนขึ้นเขานะครับ เห็นได้ว่ามันจะขึ้นเขาเนาะ เฮ้ย นี่ครับเราต้องดิฟขึ้นเขากันเล็กน้อยฮะ โอเค ดิฟขึ้นเขากันสักเล็กน้อยครับ พอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะผ่ากลางภูเขานะครับ
You have arrived at your destination.
เพื่อไปลงอีกฝั่งหนึ่งของภูเขานะครับ เลี้ยวมาทางนี้ ขอโทษทีมันแรงเกินไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนจนได้ มาทีนี้เราก็จะเริ่มลงเขามานะครับ ทีนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาแล้วนะ เฮ้ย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  รถมันคุมไม่อยู่ ดิฟมาครับผ่านบ้านคนมา พอผ่านบ้านคนมาปุ๊บ เจอสะพานข้ามแม่น้ำครับข้ามมาเลยข้ามมาเลย ตรงนี้อยู่ใน speed zone นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะชน NPC เนาะ
You have arrived at your destination.
พอขับมาจนถึงตรงนี้ปุ๊บข้างหน้าเราจะมีสี่แยกนะครับให้เราทำการเลี้ยวขวานะครับ อุ้ย นี่นะครับทำการเลี้ยวขวาตรงนี้ แล้วมันจะวนกลับไปรูทเดิมนะครับก็คือกลับไปเส้นที่ผมจอดตอนแรกนะครับ อย่างเงี้ยถ้ารถอยู่วงนอกเราก็เข้าดิฟเข้าวงในนะครับ อย่างเงี้ย รถอยู่วงในแล้วก็ดิฟออกวงนอกนะฮะ เป็นการ ค่อยๆค่อยๆฝึกไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงที่ผมจอดไว้เมื่อกี้เนาะ น่าจะแถวนี้นะครับ ทีนี้ก็ครบรอบแล้วครับ เป็นไงเส้นนี้คือเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่แค่พวกเราอาจจะมาวิ่งกันบ้างหรืออาจจะไม่ค่อยได้มาบ้าง แต่ก็ รูทเนี้ยครับดิฟสนุกแล้วก็ แผนที่เขาก็ค่อนข้างจะยาวอยู่นะ ถ้าสังเกตเห็นคือ มันรอบภูเขาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยรอบนี่เลยนะ เนี่ย เพราะว่าพอเราวิ่งมาถึงตรงเนี้ยแล้วเราก็จะต้องตัดเขาเลียบเข้ามาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็จะวิ่งมาตัดขึ้นเขามา แล้วก็มาโผล่ฝั่งนี้นะครับ ก็เหมือนกับอ้อมมาตรงนี้แหละ คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งเส้นเนี้ยแล้วมาเลี้ยวตรงเนี้ย แล้วมาเข้าทางเนี้ยแล้ววิ่งตรงอย่างเดียวเลยอะ แล้วค่อยมาเลี้ยวเข้าเส้นเนี้ย ก็ได้ครับ แต่ว่าผมมองว่า มันดิฟไม่สนุกเท่าเส้นด้านใน คือสังเกตว่าด้านนอกเนี่ยโค้งมันจะเป็นโค้งยาวๆ องศาจะแคบ เอ้ย องศาจะไม่ได้แคบมาก แต่อย่างดิฟด้านในอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันแทบจะเป็นยูเทิร์นใช่ไหม แล้วก็ เป็นวนกลับมา แล้วก็มีวนกลับมา แล้วก็วนกลับมา คือมันค่อนข้างจะสนุกกว่านะครับ แล้วก็มีขึ้นเขาลงเขามีหลายสถานการณ์เนาะ แล้วก็มีโซนที่แบบ <coughs> มันเรียกว่า speed zone มีโซน ที่มันเป็น ทำให้รถเราเป็น โปร่งแสงหรือรถ NPC เป็นโปร่งใส ทำให้เราชนไม่โดนแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลกับ รถ NPC นะครับ เพราะจะเห็นได้ว่าบางโค้งผมต้องหลบรถ NPC อย่างที่ผมบอกว่ารถ NPC อยู่ด้านในอยู่โค้งในเราก็เลี้ยวออกโค้งนอก ถ้ารถโค้งนอกมันเป็นเลนสวนมา เราก็ต้องดิฟเข้าโค้งใน แต่บางครั้งบางคนเขาไม่ได้เจออย่างนี้ครับ บางคนเจอคือ ซ้ายก็มาขวาก็จะมา คือซ้ายก็มาขวาก็จะไปอะไรอย่างเงี้ย เราสุดท้ายมันจะชนใช่ไหม ก็เส้นนี้ครับ มีทั้งดิฟ เขาเรียกนะ มีทั้งโซนความปลอดภัย มีทั้ง ความสนุกนะครับ แล้วก็มีความท้าทายอยู่บ้างเล็กน้อย แล้วกับรถ NPC บางช่วงที่มันไม่มีโซนให้เข้าเนาะ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว งั้นเดี๋ยวผมตัดให้ท้องฟ้ามันสว่าง ไปเจอกันตอนที่ท้องฟ้าสว่างเลยแล้วกันเนาะ มาทีนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเช้าหนึ่งรอบตามที่พูดไว้นะครับ ก็คือกลางคืนหนึ่งเช้าหนึ่งเนาะ ไป เส้นเดิมครับเส้นเดิม คือบางทีเราดิฟอยู่สนามเดิมๆหรือแผนที่เดิมๆเราก็จะเบื่อใช่ไหม นี่ครับ ลองมาเส้นนี้ดูครับ ผมบอกเลยว่าสนุกอยู่ครับ แถมยาวด้วยนะ มาผ่านโค้งมาเลย speed หมดแล้ว speed zone หมดแล้ว ได้อยู่ดึงเบรกมือสาดโค้งเข้ามา เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเอ้ย คือจังหวะที่เราดิฟใช่ไหมแล้วมาเจอน้ำอ่ะ มันทำให้รถมันเสียอาการไปเลยนะครับ แล้วมันกู้กลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยครับ มา อุ๊ยแสงสวยมากเลยทุกคน ดูสิ นี่เป็นไงสนามนี้ แล้วดูวิวดิ วิวแสงภูเขา และสะพานรถไฟตัดข้ามผ่านทางถนน โอ้ my god ดิฟไปเลยครับ ดิฟไปเลยครับตรงนี้ ดึงเบรกมือ อุ้ยเฉียว นึกว่าพ้นนั้นน่ะ โอเค เฮ้ย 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 หลุดโค้งจนได้ ไป ต่อ ต่อ ผมรู้ว่าทุกคนจะคิดอะไร โห พี่หมี ดิฟโคตรห่วยเลยวันนี้ ใช่ครับ คือผม ไม่ถนัดจริงๆนะ เวลาผมเล่นเกมพวกเนี้ย หรือว่าขับรถดิฟจริงๆอ่ะ หมายถึงขับเล่นเกม เล่นดิฟจริงๆอ่ะ เวลาผมจริงๆจังๆ คือผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ จะดิฟอย่างเดียวเนาะ สมาธิจะอยู่ที่การ บังคับรถอย่างเดียวนะฮะ แต่อันนี้ก็คือ บังคับไปด้วย ดูรถไปด้วย ดูวิวไปด้วย ประมาณนี้นะ แล้วดูดิ เนี่ย เราก็จะวิ่งรอบเขามา แถมมี ลำธารด้วยเนี่ย มีแม่น้ำลำธารนะ แล้วแม่น้ำลำธารแบบนี้มีปลาแซลมอน กูรู้ได้ไง แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นเมืองนอกแม่น้ำลำธารประมาณอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกปลาเทราต์ปลาแซลมอนนะครับ คือ ปลาเทราต์ก็คือปลาเป็นแบบญาติๆกับปลาแซลมอนน่ะ แต่แค่ปลาเทราต์เนี่ยมันไม่ต้องออกไปเติบโตในทะเลนะ แต่ปลาแซลมอนก็คือตอนเป็นเด็กอยู่ในแม่น้ำพอโตก็ออกไปโตในทะเลใช่ไหม พอจะผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาที่แม่น้ำเดิม โอเค ดิฟขึ้นเขามาแล้ว อะไรวะ speed zone หมดเลยหมดกัน คือตอนนี้ผมออกนอกเส้นทางไปแล้ว แล้วก็ มันก็เลยหมด speed zone แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย สุดท้ายก็ต้องมาหมดตรงนี้อยู่ดี speed zone โอ้ เฉียวไปหน่อยเดียว นี่เริ่มขึ้นเขามาแล้วครับ ดูดิ ท้องฟ้ามันดูสวยมากเลยทุกคน พอ drift มาตรงนี้ปุ๊บ change เกียร์ change เกียร์ โอเค โอเค เข้าวงในและปาดออกวงนอก เป็น ทางที่เร็วที่สุด สวยงาม โอ้ แย่แล้วแย่แล้ว
You have arrived at your destination.
เฮ้ย เราต้องเตรียมตัวครับ เพราะว่าโค้งหน้าเราต้องเลี้ยวขวา โอเค พอเสร็จมามุมนี้ปุ๊บ เราดึงเบรกมือ ดิฟมาเลย สวยงาม เฮ้ย ไอ้เหี้ย NPC นี่แหละ อย่างที่ผมบอกว่ามันโอ้ย ไอ้เหี้ย คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นความท้าทายส่วนหนึ่งก็คือ บางทีลายอ่ะ เราไปได้ แต่มันดันมีรถ NPC อยู่ขวางทางลายของเรานะครับ มันก็ทำให้เราจากที่แบบไม่ต้องชนก็กลายเป็นต้องชนนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่คือเส้นทางดิฟ เส้นทางใหม่ที่ ผมอยากนำเสนอให้ทุกคน ทราบแล้วกันเนาะ ในวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะพอใจไหม แต่ว่า แม่งเส้นทางนี้มันดีจริงๆเว้ย มันเหมาะ มันดิฟสวย คือมันดีหมดเลยอ่ะ ยาว สวย วิวดี แถมมีโซนให้เข้าเรื่อยๆ แล้วก็บางช่วงก็คือไม่มีโซนเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร ระวังตัวเองอะเนาะ ผมว่ามันเหมาะมากๆ เหมาะเลย เหมาะเลย แม่งดีจริงๆเส้นทางนี้เนาะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยกันนะครับ จะได้มีทำคลิปออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาผมตัดสินใจว่าจะทำเกมไหนหรือคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะมาดู feedback ของเก่าๆนะครับ ย้อนหลังว่า เนื้อหาแบบนี้เกมแนวนี้คนชอบมากมากน้อยแค่ไหน กดไลค์เยอะไหม ถ้ากดไลค์เยอะผมก็ทำบ่อยหน่อย ถ้ากดไลค์น้อยก็อาจจะทำน้อยหน่อยนะฮะ โอเค เราไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe นะครับ อย่าลืมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ฝันดีจ้า บ๊ายบายครับ